อ่ะ สวัสดีครับสมาชิกช่องอัด BIG สี่ จี เทพไหลทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องนะฮะเมื่อสักครู่ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ ก็งวดนี้ก็ให้เก้ากับเจ็ดนะครับแล้วก็อันนี้คือชุด ล่างนะครับเออตัวเออตัวนี้มันหลุดเก้าไปเนาะถ้ามีเก้าตัวหนึ่งก็ได้เสียกันนะตัวนี้อาจารย์ฟันเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับ ตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นพิกัดบนพิกัดล่างนะครับพิกัดบนก็สองหนึ่งศูนย์เก้ามาสามศูนย์เจ็ดนะเข้าหลักศูนย์นะครับ อันนี้ยังไม่ผิดนะครับอันนี้ก็พิกัดล่างห้าสี่สองเจ็ดก็งวดนี้ก็เจ็ดล่างแน่ๆนะครับนะทีนี้เราไม่เราไม่รู้ว่ามันจะมาด้วยกันนะก็เก้ากับเจ็ดอาจารย์ฟันเก้ากับเจ็ดมาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับ นะ อันนี้ก็อยู่ในช่องคือตัวนี้นะครับ ให้เก้ากับเจ็ดฟาดเก้านะครับ ก็ ออกสามศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดนะครับ นะก็มาครบนะฮะตัวนี้ สำหรับดับบนดับล่างนะครับผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ เอาไม่อยู่นะฮะ สำหรับในช่องอาจารย์ก็จะมี ให้เก้ากับเจ็ดเป็นล็อกนะฮะเก้ากับเจ็ดเป็นล็อก ก็มีเจ็ดศูนย์นะครับ เก้าเจ็ดนะฮะในนี้ก็มีเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดนะครับก็มาทั้งคู่นะครับ สิบหน่วยบนตรงนะครับ ยังยังใช้ได้อยู่นะครับตัวแรกตัวแรกนะฮะ อันนี้ล็อกนะฮะล็อก นี่เจ้านี้ก็ได้ยี่สิบคู่นะครับเก้าเจ็ด ยี่สิบคู่ ยินดีด้วยนะครับ ออมสินออมสินก็ออกแปดแปดเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะฮะก็เข้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัว เก้าเจ็ดก็จริงนะครับแต่ตัดแต้ม ตัดแต้มนะครับก็มีศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้านะครับศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดนะครับก็ เข้าบนเข้าล่างแล้วตัดเหลือแปดชุดนะครับตัวนี้ก็ ไม่ได้ส่งให้ใครก็ทำไว้นะครับสำหรับงวดหน้าเป็นตัวนี้นะครับ งวดหน้าเป็นตัวนี้นะครับ เลขปู่แดงก็เข้าสู่ สามเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ ใครที่ซื้อหนังสือปู่แดงไปนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ อันนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ จากข้อมูลในช่องนะ งวดนี้ส่วนใหญ่ก็จะได้เก้าเจ็ดนะครับก็มีบางท่านได้ศูนย์เจ็ดนะฮะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าเจ็ดลงล่างมันขึ้นบนด้วยนะครับ ก็ถ้าเล่นบนล่างมันก็ก็ไม่ขาดทุนนะครับตัวนี้ นะ ก็ไม่ขาดทุน สำหรับข้อมูลเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ งวดหน้าก็คงจะใช้ ชุดนี้กันให้สมาชิกในห้อง V นะครับสำหรับใครที่อยู่ในช่อง YouTube ก็คอยติดตามชุดนี้อีกนะครับคอยติดตามชุดนี้อีกอาจารย์ก็จะลงให้ชุดนี้นะฮะลงให้ชุดนี้ อาจารย์ก็จะลงให้ชุดนี้นะครับคอยติดตามอยู่แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมของช่องนะครับสวัสดีครับ